นานาตกปลาได้เปล่า เพื่อนยังตกไม่ได้สักตัวเลยอาใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
ก็เหยื่อปลอมปกตินี่แหละ
นานาผมขอเหยื่อตัวดิ
เออเออรอแป๊บเดี๋ยวหยิบมาให้ อะเหยื่อปลอม
โอ้ผมไปแล้วครับนะ
เดี๋ยวนะจะไปเอาค่าเหยื่อนะ ไอหนูไอหนู
ใครเรียกวะ
นาเองนาเอง
ว่าไงครับนะ
อน้ามาเอาเหยื่อน่ะ
เหยื่อ
เหยื่อนะเหยื่อนะเหยื่อนะ อย่าเที่ยวไปขอเหยื่อใครนะ ไอหนู ระวังจะเจอเหยื่อนะ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม